พุทธมามกะ ข้าแห่งพระพุทธศาสนา ด้วยพุทธมามกะหมายถึงผู้ประกาศตนว่า ขอถือพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ หรือผู้ประกาศตนว่าเป็นผู้นับถือพระพุทธศาสนา ซึ่งภายใต้บทบัญญัติรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ได้กำหนดให้พระมหากษัตริย์ ทรงเป็นพุทธมามกะ และอัครศาสนูปถัมภก ตลอดเวลากว่า 60 ปีแห่งการครองราชย์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงดำรงพระองค์เป็นพุทธมามกะอย่างเคร่งครัด ทรงเอาพระราชหฤทัยใส่ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และให้การเกื้อกูลแก่นานาศาสนาที่ประชาชนชาวไทยนับถือ และศรัทธามาโดยตลอด และถือปฏิบัติมาจนถึงรัชกาลที่ 10 รัชกาลปัจจุบัน การบำเพ็ญพระราชกุศลทางศาสนาในฐานะพุทธมามกะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงประกอบพระราชกรณียกิจที่สำคัญอย่างถึงพร้อมด้วยพระราชฐานะของพุทธมามกะหลายประการ อาทิทรงบำเพ็ญพระราชกุศลในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอย่างสม่ำเสมอ ได้แก่วันมาฆบูชา วิสาขบูชา อาสาฬหบูชา การบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน ทั้งพระกฐินหลวง พระกฐินหลวงพระราชทาน พระกฐินต้น ซึ่งทรงปฏิบัติเป็นประจำทุกปี ด้วยมีพระราชประสงค์จะทรงอนุเคราะห์พระภิกษุให้ได้รับประโยชน์ในทางพระวินัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้รื้อฟื้นพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ถวายผ้าพระกฐิน โดยกระบวนพยุหยาตราทางชลมารคขึ้น เพื่อเป็นการดำรงไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีที่ถือปฏิบัติมาแต่โบราณ ทรงอุปถัมภ์คณะสงฆ์ให้มั่นคง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงให้การอุปถัมภ์คณะสงฆ์ด้วยการส่งเสริม และเอาพระราชหฤทัยใส่ พระภิกษุผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ ไม่ว่าจะเป็นการสถาปนาสมเด็จพระสังฆราช การสถาปนาสมเด็จพระราชาคณะ รวมถึงการพระราชทานสมณศักดิ์และพัดยศตามระเบียบแบบแผน และประเพณีในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม เป็นประจำทุกปี แม้กระทั่งทุกวันนี้ รัชกาลที่ 10 ท่านก็ยังยึดถือตามแนวพระราชบิดา เพื่อเป็นบำเหน็จความชอบแก่พระสงฆ์ที่ได้ประกอบคุณงามความดี เป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติและพระพุทธศาสนา หรือการพระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์ การอุปสมบทนาคหลวง เพื่อเพิ่มจำนวนพระภิกษุ อันให้เป็นกำลังค้ำจุนรากฐานแห่งพระพุทธศาสนาให้มั่นคงเข้มแข็ง ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงตระหนักในพระราชหฤทัยดีว่า พระพุทธศาสนาจะแข็งแกร่งและก้าวไกลได้ ก็ต่อเมื่อมีการเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าให้ขจรกระจายออกไปสู่ทุกดินแดน ด้วยเหตุนี้พระองค์จึงทรงส่งเสริมและอุปถัมภ์การศึกษาพระปริยัติธรรม การตั้งเปรียญ โดยทรงอุปถัมภ์มหาวิทยาลัยสงฆ์คือ สภาการศึกษามหามกุฏราชวิทยาลัย ในพระบรมราชูปถัมภ์ ให้จัดการศึกษาถึงระดับปริญญาศาสนศาสตรบัณฑิต และมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ในพระบรมราชูปถัมภ์ จัดการศึกษาถึงระดับปริญญาพุทธศาสตรบัณฑิต รวมถึงได้มีการตราพระราชบัญญัติกำหนดวิทยาฐานะผู้สำเร็จวิชาการพระพุทธศาสนา พุทธศักราช 2527 บัญญัติให้ผู้สำเร็จวิชาการพระพุทธศาสนาเปรียญธรรม 9 ประโยค หรือ ปท. 9 ศาสนศาสตรบัณฑิต และพุทธศาสตรบัณฑิต มีวิทยาฐานะเทียบเท่าชั้นปริญญาตรี ทรงส่งเสริมพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืน เรื่องที่สำคัญที่สุดในการคุ้มครองพระพุทธศาสนาให้พ้นภัย และทำนุบำรุงให้เข้มแข็ง คือการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นหลักชัยในการอุปถัมภ์เผยแพร่ศีลธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทรงอุปถัมภ์การสังคายนาพระไตรปิฎก ด้วยเป็นเครื่องมือประกาศถึงความเป็นศูนย์กลางของความมั่นคงทางพุทธศาสนาของไทยที่สำคัญยิ่ง พุทธศาสนาประโยชน์เพื่อการศึกษา ในการสร้างจิตสำนึกในเรื่องพุทธศาสนา จำเป็นยิ่งที่ต้องได้รับการส่งเสริมตั้งแต่วัยเยาว์ เพื่อปลูกต้นไม้แห่งธรรม ให้สามารถหยั่งรากลึกลงในใจของผู้คน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ราชบัณฑิตยสถานจัดพิมพ์หนังสือสอนพระพุทธศาสนาสำหรับเด็ก เพื่อให้เยาวชนได้เข้าถึงหลักธรรมของพระพุทธศาสนา แจกจ่ายในงานพระราชพิธี ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชาเป็นประจำทุกปี และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดตั้งโรงเรียนสงเคราะห์เด็กยากจน และกำพร้าอนาถาขึ้นในวัด และอาราธนาพระสงฆ์มาเป็นครูอบรมศีลธรรมแก่เด็ก และช่วยสอนวิชาสามัญที่ไม่ขัดต่อพระธรรมวินัย ด้วยการพระราชทานทุนทรัพย์ สร้างอาคารเรียน ได้แก่โรงเรียนวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ จังหวัดสมุทรปราการ โรงเรียนวัดสันติการาม และโรงเรียนวัดป่าไก่ จังหวัดราชบุรี และโรงเรียนนันทบุรีวิทยา จังหวัดน่าน เป็นต้น ทรงทำนุบำรุงและปฏิสังขรณ์พระอุโบสถ พระอารามหลวง และวัด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงทำนุบำรุงและปฏิสังขรณ์พระอุโบสถ พระอารามหลวง และวัด ด้วยทรงมีความศรัทธาเป็นที่ตั้ง และพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ถวายวัดต่างๆ ที่เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยม ทั้งเพื่อการทำนุบำรุง และบูรณปฏิสังขรณ์เสนาสนะในวัดอย่างมิทรงย่อท้อ รวมถึงการพระราชทานวิสงครามสีมา แก่วัดที่ประชาชนในแต่ละท้องที่ได้ร่วมกันสร้างขึ้น และได้รับอนุญาตจากทางราชการให้ตั้งเป็นวัด ตามมาตรา 9 แห่งพระราชบัญญัติลักษณะปกครองคณะสงฆ์ รัตนโกสินทร์ศก 121 หรือพุทธศักราช 2456 และตั้งแต่ช่วงพุทธศักราช 2491 ถึง 2530 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ยกฐานะวัดราษฎร์ขึ้นเป็นพระอารามหลวงจำนวน 79 แห่ง หนึ่งในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานไว้เพื่อประกาศความเป็นศูนย์กลางพุทธศาสนาของโลกคือ พระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อการสร้างพุทธมณฑลขึ้นบนเนื้อที่ 2,500 ไร่ ที่ตำบลศาลายา อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม โดยเสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบรัฐพิธีก่อฤกษ์ ณ ตำแหน่งฐานพระพุทธรูป พระประธานพุทธมณฑล เมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม พุทธศักราช 2498 เพื่อเป็นศูนย์กลางการศึกษาค้นคว้าด้านพระพุทธศาสนา เป็นพุทธบูชา และเป็นพุทธาสรณียสถาน ในโอกาสที่พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองมาจนครบ 2,500 ปี ในพุทธศักราช 2500 และจากการประชุมชาวพุทธนานาชาติ เมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม พุทธศักราช 2548 ที่ประชุมได้มีมติให้พุทธมณฑลเป็นศูนย์กลางแห่งพุทธศาสนาโลก ขอกราบอนุโมทนาบุญ ขอจงทรงพระเจริญ ขอสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย จงอยู่คู่แผ่นดินไทย ไปตราบนานเท่านาน ขอบคุณที่มา จากหนังสือ พุทธมามกะ ข้าแห่งพระพุทธศาสนา ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนามาโดยตลอด สวัสดีค่ะ